ทางเทียมกับเขาทั้งล่างทั้งบนละ
ค่ะ
ครับ
ครับก็นั่นอยู่ดอก เลขสุดมื้อนี้มันก็บ่บ่บ่ใครพลาดปานใดนะ
ครับ
อืมบ่ใครพลาดปานใด
เอาแสดงว่า
เอาก็ตีไว้ก็ ตี มักๆไว้ก็มี
งวดแปดเจ็ดนั่นก็เขาเลขคำนวณของปูนี่ละ
สี่เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย อ่าถ้าตัวอย่างเราเอา มันเลยมากที่เขาล่าง
ส่วนมากมันสิเขาล่างมันบ่ค่ะคำนวณของปู
อ่า แม่นจนมาที่เขาล่าง เออ ทำถ้ามันเขาบนมันก็เลยคือเขาทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาสิมีตารางบอกเขาล่างหลาย
ค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ ปู่ฤาษีครับผม
สวัสดีค่ะ ปู่ฤาษีค่ะ
สาธุสาธุเจริญเจริญ
โอ้ยว่ามันสิบ่พ้อกันจะมาบ่พ้อกันโดยบังเอิญเนาะปู่เนาะ
อ่า
ตั้งแต่งวด
จักปีมานี่ซาดหรือแต่ข้าน้อยไปพุ่นไหมถ้าผมไปพุ่น
มันก็ สองปีสองปีแล้วพอ
ตั้งแต่งวดเจ็ดแปดถือกอยู่ดิงวดเจ็ดแปดว่าง
อืม
ไม่ไปก็มาเออว่าไงก็
ได้นี่น่ะ
อ่า
มาอยู่เนาะ
เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะปูให้
บ้า
อืม
ปู
โอ้เขาก็เห็นเล่าเนาะเอา เว้าสู่ฟังมึงดูบาดนี่มีหยังเกิดขึ้นบ่อีกมื้อสองมื้อข้างหน้านี่
ก็มัน มืออื่นก็เจ้าจึงจะมาเฮ็ดนำจึงจะรู้จักวันสิได้บ่ได้เลขซุมนั้น
ครับผม
อันนี้มันจะได้คำนวณซื่อๆ
โอ้มื้ออื่นสิทำพิธีหยังครับ
เพิ่นสิมาเอาเลข
โอ้เพิ่นสิเฮ็ดเอาเลขตรงๆเลยเนี่ย
แม่น
ปูสิมีคนไปหลายบ่ล่ะปู
จักแล้วหม้องนั้นบ่รู้จักว่าทั้งบ้านทั้งพี่ละเขตบ้านหลวงเฮาพี่ละทั้งพี่ละเขาเจ้าไปเขาเจ้าจะไปหามื้ออื่น
บ่ อยู่หม้องใดล่ะปูหากระเจ้าได้ยินอยู่นี่หากระเจ้าไป
พุ่นละนาคาวังแก้วพุ่นละ
นาคาวังแก้ว
อ่า
ค่ะ
ไปถนนใดเส้นใดนี่
เลยจะนอดไปกับไปนาที่นวลฮอดนาที่นวลแล้วก็ถามเขาเจ้าก็ออกไปทางพุ่นละ ทางตรงพุ่นละอยู่ในป่าพุ่นละ รู้จักอยู่ดอก
โอ้
อืม
เลยสนวดไปไปเซ็นข้ามสนวดนี่แม่นบ่
งานไปเห็นเป็นคำชะโนดนี่ละ
ไปเซ็นข้ามสนวดเราตรงไปตรงไปบ่ฮึ
อ่ากลับไปฮอดบ้านม่วงแล้วก็จังไป บ้านนาที่นวลข้ามฟังตรงข้ามฟังพุ่น ฮอดนาที่นวลก็เห็นดอก รู้จักอยู่ดอก
อืม ห่วยเฮ็ดจังไดเนาะบาดนี้เนาะ
ไกลเด้อเนาะติ
ได้ไปบ่เนาะบาดนี้เฮ็ดจังได
ก็สิประมาณ
หลงทางอีกนะ
เที่ยงพุ่นล่ะก็จะสิมาฮอด
โอ้เที่ยงพุ่นละติค่อยสิได้ทำพิธี
เออ แม่นเพราะมันทำช่วงบ่ายอยู่แล้วนะ
ค่ะ
คือบ่ายโมงบ่ายสองนี่จะเฮ็ดอยู่แล้ว
โอ้มันสิค่ำเด้นั่น
เฮ็ดแล้วก็มาเพราะว่า
จ้า
เขาเจ้าช่วงเช้านี่เขาเจ้าก็สิตุ้มโฮมกันเนาะมันก็ไกลอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เออ นี่ว่าก็สิตั้งเราประพาสทั้งพี่ละบ้านเขาเจ้า
ครับ
ว่าไงเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดอยู่
ค่ะ
เขาเจ้าบ่หักกลับหัว
อืม
เอาหกแปดหกเนาะมันก็ออกเก้าแปดเก้าซะตัว
ว้า
โอ้ จ้า
โชคดีได้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ
ก็เต้นอยู่ดอก ก็สมควรอยู่ของเขาเจ้า
หลายปีหลายเดือนแล้วดินี่เขาก็สิมาพ้อเรา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่เลขคำนวณไว้ซื่อ
ครับ
คำนวณวัดติปูงวดงวดที่แล้วเป็นยังไงค่ะปู
เออคำนวณไว้ซื่อ มันที่แรกมันก็เข้าอยู่ล่ะ
ว่า
มันเออแต่
อืม
ตัวก่อนมันเข้าอยู่แล้วเพราะงั้นมันลงแต้มหนึง
ครับ
อืมลงแต้มหนึงทางแต้มก็เข้าทั้งล่างทั้งบนละ
ค่ะ
ครับ
ครับก็นั่นอยู่ดอก เลขชุดมื้อนี้มันก็บ่บ่บ่ใครพลาดปานใดนะ
ครับ
อืมบ่ใครพลาดปานใด
เอาแสดงว่า
เอาก็ตีไว้กับ ที่ มักๆไว้ก็มี
งวดแปดเจ็ดนั่นก็เขาเลขคำนวณของปูนี่ล่ะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ดเนี่ย อ่าถ้าตัวอย่างเรา เอา มันเลยมากที่เขาล่าง
ส่วนมากมันสิเข้าล่างมันบ่ค่ะคำนวณของปู
อ่า แม่นจนมาที่เขาล่าง อ่า ทำถ้ามันเข้าบนมันก็คือเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ว่าเดี๋ยวมาสิมีตารางออกเขาล่างหลาย
ค่ะ แต่ตัวเลขคำนวณที่ปูคำนวณออกมานี่ปูเน้นตัวใดค่ะปู
ปู ตัวเจ็ดสี่ห้าเอ่อ สี่เจ็ดนี่ละ
ค่ะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่ละ อืม
ปูมีจักคูค่ะ
ว่ามันก็บ่เก่าคูอยู่บ่
เก้าบ่มีตัวใดแน่จ้าปู
อ่า มีเก่าคูอยู่แต่ว่ามันตัวตัว นี่ละตัวนี้ละหก
ปูอ่านให้แน่จ้ามีจักคูมีตัวใดแน่จ้า
เอาอ่าน
สี่เจ็ด สองเก้า เก้าหกหกเจ็ด หกห้า แล้วก็มาหาศูนย์เจ็ดศูนย์ สองสี่ แล้วก็หาเจ็ดนี่ ก็ตามหลักการเฮาคิดเอานั้นมันมันตัวตัวหกเจ็ดเนี่ย หกเจ็ด หกห้ามันจะเป็นเลขกลางนี่ ส่วนมาก
ค่ะ มันจะลงล่าง
มันจะมัน มันจะลงรางคิดคำนวณนะ
อืม
เพราะว่าตัวตัวเฮาเอาไว้บนเนี่ยมันจะเป็นมันจะมาเด่นทั้งทั้งทั้งนะ จริงแต่มันออกมันคือออกคู่กันได้จริงๆนะ
ค่ะ
อืมส่วนมาก
จำได้ว่างวดแปดเจ็ดเจ็ดแปดนั่นปู ให้เป็นคำนวณเนาะค่ะเป็นเลขคำนวณของปูมันก็เข้าเต็มๆเลยมา
แม่นให้คำนวณ แม่น
มาข้างล่าง
มันมาข้างล่าง
อันนี้ก็เลขคำนวณแต่ว่าอันนี้ให้ชุดชุดเต็มเลยบ่นี่
อันนี้ก็ได้คำนวณ แม่นชุดเต็มเลย
แต่ถ้าใช้ฟันสองหางก็คือที่วงกลมสี่เจ็ดห้าเจ็ด
เก้าคู่ แม่น
คือจะงวดก่อนเอาแตอชุดฟันมาเจ็ดแปดแปดเจ็ดมันก็ฟันเข่าเลย
อ่านี่แหละมันสิละ
แต่ว่าอันนี้โชว์ให้เบิ่ง
ถ้าตัวกันไปเลขล่างร่องนี่คือจังว่า ตัวนี้ละตัว หกเจ็ด
ตัวใดปู
หกห้าเนี่ยหกหกเจ็ดหกห้านี่ อืม
เอาให้เนาะ
หกเจ็ดหกห้า
เอา
เนี่ย
ใส่ตัวใดปู
นี่หกเจ็ดหกห้านี่
เป็นล่าง
ก็ คือที่เป็นล่าง
อืม
อ่า
อืม
อืม
เราคำนวณมามันส่วนมากที่เป็นจังซี่นะเพิ่มจะมาบนจังซี่นะ
เอาเอา ปูเพิ่นนั่น นั่นให้แน่
อ่า มันจะมา
เดี๋ยวเขียนก่อนก็ได้ให้ห้อยก็ได้
มันจะมาจังซี่
อันนี้สองคู่นี่เน้นล่างมันบ่ค่ะปู
แม่น มันจะมาแบบนั้น ส่วนมาก เมื่อมาเลี้ยงที่หงจักว่าจะตัวใด เพราะว่าก็เจ้าจะไปเฮ็ดก็เจ้าจะเอาเงินปิงเงินห้างไปให้เฮ็ด
ครับ
อ่า ก็เจ้าก็ไปเฮ็ดรอบแรกมันก็ได้อยู่แต่ก็เจ้าบ่ซื้อกลับบ่กลับหัว ว่าไงก็เจ้าบ่กลับหัวมันเข้าอยู่
อืม โอ้เฮ็ดตอนบ่ายมันค่ำแล้วสิได้โทรเอาตัวแนวนี้
กลับหัว
โทรเอาละเฮา
อ่ะขอ
นี่แหละคือว่าตัวนี้แหละ
เอาปูโชว์ให้เบิ่งในเด้อเอาจับนิ่งๆรวดบาดนี้
คือคือล่าง เนี่ย คือล่าง แต่มันมากมามาล่างชุดนี้
ค่ะ
คู่สองคู่นี่
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีนาย
มันเป็นเลขคำนวณเพราะว่าเลขตัวนั้นบ่ทันได้เฮ็ด
แต่ว่าบ่ได้เขียนชื่อแล้ว ค่ะ
อ่า
อันนั้นจีให้เป็นคันน้ำมนต์ขอเป็นคันน้ำมนต์บ่ค่ะปูน้ำตาเทียนเนาะ
แม่นเป็นขันน้ำมนต์ แม่นน้ำตาเทียนตัวนั้นแต่มันก็แต่ของเพิ่นมันดีมันก็ปังเลยนะคันของใหม่ๆก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ย
ค่ะ
ครับ
มันก็คือตรงเป๊ะโลดกันออกมา
ค่ะ
อืม
เฮ็ดขันน้ำมนต์
เอารอติดตามก็แล้วกันพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี เห็นคลิปนี้แล้วท่านผู้ใดอยากจะเดินทางไปร่วมพิธีกา อ่า
มันน่าสีนวล
นา นาคาวังแก้ว
นาคาวังแก้วเพิ่นไปทางบ้านนาสุนวนเพิ่นละทางเขตอำเภอบ้านม่วงเจริญศิลป์เพิ่นละทางเพิ่น
ค่ะ
ครับผม
ละตามไปทางเพิ่น
อ๋อ
นาคาวังแก้วเด้อ
ออกจาก
คำชะโนด
โนดไปก็ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดโลสิบเอ็ดโลฮอดวังแก้ว
ค่ะ
ครับ
ให้เฮาไปอีกก็ลงอีกนี่เนาะนะ
ออกจาก
ลงเลยบ่
บ่ไปกันไปก็แล่นตรงเลยบัดนี้บ่ต้องเลี้ยวไสจนมาจอดในบ้านเลยฮอดศูนย์เล็กๆก็จังเลี้ยวขวาเข้าไปฮอดหน้าวัดก็แวะแวะข้างวัดเข้าไปเลยบัดนี้ตรงเป๊ะเลยบัด
ตรงจังเลยเขาเจ้าตัดทางไปให้แล้วบ่
เขาจะเฮ็ดมาแล้ว
โอ
ว่า
เขาจะเฮ็ดทางให้ให้ม่แล้ว
โอ้ยไปปีนั้นแล้วแยกจักแยกอย่างเนี้ย
อ่า แล่นเส้นตรงเลยบัดนี้เส้นตรงเขาในบ้านใหญ่เลยเลี้ยว
ครับ
สวัสดีฮอดจนค่ำ
ออกไปทางกับรอดเลย พอไปฮอดศูนย์เล็กๆเขาก็เลี้ยวขวาเข้าไปเลยบัดนี้ไปฮอดหน้าวัดแล้วมันจะมีทางอยู่ข้างวัดออก
ครับ ครับ
เออ
ไปหน้าข้าวบางแก้วเลยบัด
อ
ค่ะ
ตรงเลยบัดื
ม
อ่า
ง่ายบ่บ่หลงบัด
บ่หลงเด้อพี่น้องเด้อ
ง่าย
มื้ออื่นผู้ใดอยู่
นะครับ
<laughs> เออ
ใกล้อยากไปเบิ่งอยากไปเห็นก็
เออผู้ใดอยากไปก็ยังไปมื้อ
ไปเบิ่งเนาะค่ะ
เอาฝากบอกบุญพี่น้องผู้อยู่ใกล้ละไป
เออ เพราะว่าเขาเจ้าสิมา
ให้ไปเบิ่งไปร่วมพิธีน้ำกัน
ฟังทั้งปีละเขาเจ้าไป
ไปเอาโชคเอาลาภนำกัน
อืม
ครับ อันนี้อยู่ในชุดนี้เป็นเลขคำนวณของปูเพิ่น
เออ มันเป็นเลขคำนวณ
เดินดีตลอดแม่นว่าปู
แม่น
อืม
<laughs> ก็ว่าบ่พลาดเด้
เดินดี
ครับ
ได้แทบทุกงวดเด้
อืม
บ่พลาดอีหลีงวดว่างหันเราก็ส่งให้อยู่ปู่
อืม
อ่าส่งให้อยู่
แต่ว่ามันก็
มันขึ้นแต้ม
ขึ้นแต้มเนาะ
อืมขึ้นแต้ม
ของเรามันมีสามหก
อืม
จ้ะบอกสามเจ็ดเป็นล่างอีหลีส่วนมากมันเป็นล่างของปู่
แม่น เออ
อืม
ตอนเจ็ดแปดแปดเจ็ดก็เป็นล่างเนาะ
แม่น
เป็นล่างมันจะมาล่างหลายกว่า
ปู่มั่นใจตัวใดของงวดนี้มักตัวใดปู่
งวดนี้ตั้งแต่ตัวนี้ละตัวสี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่ละ
ค่ะ
อืม
โตมักพิเศษของปู
อ่า
ตัวใดก็จ้ะ
สี่เจ็ดห้าเจ็ด
สี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่คือมักพิเศษเนาะค่ะปู
แม่น
แต่ว่าตัวใดที่ปูให้เน้นข้างล่าง
กาสองคู่นั่นละ
ตัวใดจ้ะ
เออ หกเจ็ดหกห้าละ
อืมหกเจ็ดหกห้าแสดงว่าปูว่าให้เน้นล่างคันสี่เจ็ดห้าเจ็ดนี่
อืม เออมันเป็น คือก็ไว้บนนะ
เน้นข้างบน
เออ
อืม
ปูล่องจับสามตัวให้นะครับปูเอาอี
บ่
บ่
หยังมาใส่สี่เจ็ดกับ
มีสามตัวบ่
บ่มีดิบ่มีสามตัวดิ
ห้าเจ็ดบ่มีบ่
บ่มีสามตัว
อ๋อ
คำนวณมิตรสองมาสั่น
มีแต่สอง
ค่ะ
อืม
บ่เคยเฮ็ดสามตัวเที่ย
ค่ะกะ
เฮ็ดแต่สองตัว
สรุปปูมักพิเศษก็คือสี่เจ็ดกับห้าเจ็ดเนาะค่ะ
แม่น
อ่ะปู่ฤาษี
อ่ามาอยู่ดอก
ครับ
มันอยู่ดอก
มีโชคมีชัยอยู่ดอก
ครับขอบคุณปู่ฤาษีหลายๆ
สาธุสาธุ
นะครับที่